เอาเลยอันนี้นี่อันนี้เรื่องของลูกนี่ของลูกใช่ไหมของลูกทั้งนั้นเลย นี่ของลูกทั้งนั้นเลยไม่เอา
เอาอันดาออกมาเร็วออกมา
เร็วเร็วเร็วคนไม่อยู่ด้วย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จ้าจ้าจึงจึงวางวางวาง
เออเออ
จ้าจึงจึงจ้าจึงจึงจ้าจึงจึง
ออกมาเร็ว
จ้าจึงจึงอันดาอันดา
เออมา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 หาเร็วมานี่มามานี่มา
ก็มาเอาเลย
มานี่เร็ว
จ้าดึงดึงอันดาอันดา
แล้วก็มาเอาเลย
จ็อกกิ้งจ็อกกิ้งวิ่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 ง
มาเร็วมาเร็ว
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วเออเออได้มาแล้วเออเออเออ
โอ้น่าเอ็นดูโอ้น่าสงสาร
ลูกมาเอาเลยลูกมาเอาลูกมาเอาเลยลูกมาเอาเขาจะมาให้ไหม
เอามือก็เปื้อนเออ
อ่ะลูกจะได้นี้ใช่ไหมอืมเอาอืมอืมนิดเดียวเอาเอาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเออ
เข้ามาไลฟ์แล้วไหมนะอ๋อไม่อยากจะเปียกอ่ะ
เออไม้กล่องนะ